ในรายการแอ๊วเชฟไม่ได้มีแค่การทำอาหารเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมรายการได้แอ๊วเชฟกันอย่างเต็มที่ ใครที่แอ๊วให้เชฟเขิน หรือโดนใจเชฟมากที่สุด ก็เตรียมตัวรับมง เป็นผ้ากันเปื้อนจากมือเชฟไปได้เลย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ แอ๊วเชฟ ครับ ผมวิทย์นะครับ เป็นเจ้าของร้านช้อนแล้วก็ซิงซิงหมาล่าครับ วันนี้จะมาดูว่าสาวๆ คนไหนเนี่ยที่จะมาแอลแล้วก็มัดใจผมไปได้นะครับ ผ้ากันเปื้อนอันนี้เป็นของใครไปลองดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะแบมค่ะ ปัจจุบันนะคะประกอบอาชีพฟรีแลนซ์ค่ะ วันนี้นะคะแบมจะมาเอาชนะใจเชฟให้ได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมะปรางนะคะ ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ ก็วันนี้นะคะมีภารกิจสำคัญก็คือจะมาพิชิตใจเชฟให้ได้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งก่อนครับ
สวัสดีค่
เชิญนั่งก่อนครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ะ
อันนี้ก็ต้อนรับสู่รายการ แอ๊วเชฟ ครับผมก็อันนี้คือครัวของผมแล้วก็มีอาหารเตรียมไว้รอสำหรับทุกคนเลย วันนี้จะมี2เมนูครับ วันนี้ผมเอาหมูกรอบที่ร้านมาด้วย จะทำหมูกรอบคู่กับซอสส้มครับ แล้วก็จะทำ blueberry piecheese เป็น2 เมนูเลย
ทำไมถึงเลือกทำเมนูนี้อะคะ
จริงๆตัวหมูกรอบของผมเนี่ยปกติแล้วที่ร้านจะมีซอสประจำของที่ร้านอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้อยากลองเอาส้มตัวนี้มาลองทำซอสดู เพราะว่าส้มเขาเนี่ยเนื้อเขายังเป็นส้มกระป๋องที่เป็นเนื้อส้มจริงๆอยู่ครับ แล้วก็กลิ่นและรสชาติเนี่ยเป็นส้มที่แบบหอมแล้วก็น่ากินอยู่ครับผมแล้วก็ตัว blueberry เนี่ยเนื้อเขาเยอะมากครับ แล้วก็ผมก็อยากทำ
อืม
piecheese เนี่ยให้มีความนุ่มละมุนแล้วก็ยังมีความเป็น blueberry ที่แบบอร่อยที่สุดอยู่
อยากลองเอามะปรางไปทำบ้างไหมคะ
เอาไปทำอะไรดีครับคิดเมนูให้หน่อย
หวานใจเชฟวิทย์อย่างนี้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวจะดูกันว่าวันนี้มันจะได้หรือเปล่า
โอเคเลย
เดี๋ยวผมเริ่มทำดูก่อนครับ
ได้ค่ะ เอออันนี้จะเริ่มที่เมนูอะไรก่อนคะ
เดี๋ยวเริ่มของคาวครับเป็นหมูกรอบซอสส้มครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเอาตัวหมูกรอบเนี่ยไปอบก่อนครับแล้วก็เริ่มทำซอสต่อเลย
เราเอาส้มมาทำเป็นของคาวได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับจริงๆผมว่าอาหารทุกอย่างอย่าไป fix มาเลยครับว่ามันควรจะเป็นอาหารแบบไหนแบบหวานหรือคาวอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าเราจะเอามาทำแล้วมันเข้ากันหรือเปล่ามากกว่า เดี๋ยวเราเริ่มอบหมูก่อนครับ
ได้ค่ะ อุ้ยเชฟขยับซ้ายนิดนึงได้ไหมคะ
ทำไมครับ
ให้ใจมันตรงกันหน่อย
เดี๋ยวเราปล่อยไว้เลย
<laughs> รอนานไหมคะเนี่ย
จริงๆใช้เวลาประมาณ20นาทีครับ
แล้วรอให้เชฟมีใจนี่นานไหมคะ
ไม่น่านานครับน่าจะผ่านวันนี้ไปก็น่าจะเริ่มมีแล้วครับ
อืม
เราจะเริ่มเอาส้มขึ้นมานะครับแล้วก็ เอาเขามาหั่นก่อนเพื่อให้ชิ้นมันเล็กลงแล้วเราไปทำเป็นซอสครับ
เออต้องใช้เนื้อส้มเยอะไหมคะในการทำซอสนะคะ
ใช้ประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะครับน่าจะพอแหละอยู่ที่ปริมาณของอาหารที่เราจะไปประกอบนะครับถ้าเราใช้อาหารเยอะเราก็ต้องใช้เยอะแต่อันนี้เราใช้ไม่มากครับเราใช้เป็นซอสด้วยแล้วก็คิดว่าเท่านี้น่าจะพอดีกับหมูกรอบที่เตรียมไว้แล้วครับ
อยากทานแล้วค่ะเชฟ
เดี๋ยวได้ทานแน่ๆครับ
ไม่ได้หมายถึงอาหารนะ
ไม่ถึงอะไรครับ
อืมพูดได้เหรอ
พูดมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราเอาต้มออกนะครับแล้วก็ใส่ชามไว้ก่อน
เราก็จะมีผลมันอยู่ในน้ำซอสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คืออยากให้กัดไปคำไหนก็ยังมีความเป็นส้มอยู่ทุกคำครับ
ร้อนไหมคะเชฟนี่มันน่าร้อนนะคะเนี่ยแต่เชฟน่ารักมากเลย
ตอนเนี้ย ไม่อยากจะรักหรือเปล่าครับ
รักได้เหรอคะ รักได้เหรอคะ อันนี้ที่ใส่คืออะไรคะ
ใส่น้ำเชื่อมครับเราอยากให้มันหวานขึ้นนิดเดียวครับแล้วก็ให้มันหนืด น้ำเชื่อมมันจะช่วยทำให้มันเหนียวใส่มะนาวอีกนิดนึงครับอันนี้ต้องการ ความเปรี้ยวแทรกเข้ามาอีกนิดนึงครับอันนี้เราก็โรยเกลือ ตัดความเปรี้ยวความหวานนิดนึง
ที่จริงเมื่อกี้ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมก็ได้นะคะ
ใส่อะไรดีครับ
ใส่ความรักของเราลงไปไง เสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสาม
เดี๋ยวนี้เรามาเริ่มใส่พริกชี้ฟ้าครับเราอยากได้ความเผ็ดขึ้นอีกนิดนึง
นี่รอให้มัน
ใช่ครับเดี๋ยวเราคนคนให้มันงวดครับ
อยู่ตรงนี้ไม่โดนความร้อนยังเหลวเลยค่ะ
แล้วตรงนู้นโดนความรักไหมครับ
โอ้ย
ยอม
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปทำเมนูกาแฟเมนูน้ำแล้ว
ทำไมคะ
ทำไมอะคะ
มาชงกันเก่งแล้ว
หมูได้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ หมูกรอบเนี่ยถ้าทอดออกมาร้อนๆเนี่ยบางคนบอกอยากกินร้อนๆอยากกินร้อนๆเนี่ยร้อนๆนี่คือไม่กรอบนะครับหมูกรอบต้องรอให้มันอุ่นหรือว่าเย็นลงสักนิดนึงก่อนที่เราจะเอาไปทานเนี่ยถึงจะกรอบจริงๆครับ
อันนี้คือเริ่มได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เริ่มได้แล้วครับอันนี้ผมจะกรองพวกเนื้อของมันออกทั้งพริกแล้วก็ส้มครับ แล้วเราก็บี้บี้กับตะแกรงนี่ก็ช่วยทำให้เนื้อส้มที่มันยังไม่เละหรือว่ายังเป็นชิ้นอยู่เนี่ยทำให้มันเล็กลงแล้วก็ลอดลงไปในรู คราวนี้เราจะได้ขนาดของเนื้อส้มที่เราต้องการเลย ลองสังเกตดูครับว่าซอสที่ผมทำเนี่ยต่อให้เอาเนื้อออกไปมันก็ยังมีความเป็นส้มเยอะมากๆขนาดมันมีน้ำเชื่อมอยู่นะครับสุดท้ายแล้วเนื้อก็ยังเยอะมากอยู่ดีแล้วก็ตัวเนื้อส้มเนี่ยก็ยังมีความหอมของส้มจริงๆโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปพึ่งส้มจริงครับ อันนี้จะพักไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาผสมแป้งมันตัวนี้เราอยากจะให้ ซอสมันหนืดขึ้นอีกนิดนึงเราก็จะใช้แป้งผสมไปด้วยนิดเดียว อันนี้เรามาทำความสะอาดเขียงนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม จัดจานแล้วก็หั่นหมูแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาซอสที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็ ราด บนหมูกรอบไปเลย
โอ้
เนื้อข้นมากเนื้อส้ม
แล้วแต่งจาน ใช้ผิวมะนาวนะครับ
อ๋อใช้ผิวมะนาว
เรียบร้อยครับอันนี้เป็นเมนูหมูกรอบซอสส้มของเรา
โอ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ
chef น่าทานมากเลยค่ะ chef น่าทานมากเลยค่ะ chef
ไม่ถึงเอาหมูพูดถึงหมูกรอบใช่ไหมครับ
พูดถึง chef ค่ะ chef น่าทานมากเลยค่ะ
โอเคอันนี้ก็เสร็จแล้วครับเป็นเมนูหมูกรอบซอสส้มครับแล้วก็แต่งหน้านิดนึงมันก็น่าจะสวยขึ้นแหละ เดี๋ยวคราวนี้เราแวะมาทำเมนูของหวานกันครับ
อันนี้ทำอะไรต่อค่ะ
อันนี้เป็นครีมชีสนะครับเราจะเริ่มเป็นทำตัวครีมชีสก่อนที่จะเซตอยู่บนตัวพายเซตตัวครีมก่อนแล้วเราครีมชีสมาผสมกับนมข้นแล้วก็ น้ำมะนาว แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ แต่อันนี้เราใส่น้ำมะนาวเพื่อ ตัดความหวานของ blueberry ด้วยครับแล้วก็ ทำให้ครีมชีสมันโดดเด่นมากขึ้น
อยากช่วย chef ทำเลย
อ่ะ
<laughs>
ตอนนี้ครีมชีสเริ่มแตกตัวแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะตีจนกว่ามันจะเนียน
อุ้ยแขน chef เป็นอะไรอะ
ทำไมอ่ะ
แขนเป็นฟอร์
เฮ้ย
อุ้ยขอเป็นแฟนได้เปล่า
เดี๋ยวเราเริ่มทำแครกเกอร์เนี่ยเราจะใช้เป็นขนมปังกรอบที่ผสมเกลือน้อยๆครับเพื่อไม่ให้มีผลต่อรสชาติเยอะเกินไป แล้วก็ ใส่ถุงแล้วก็ตำเลยครับ
ให้ช่วยตำไหมคะ
ตำแครกเกอร์เหรอครับ อันนี้เราก็มาทุบแครกเกอร์ครับ
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยว chef
อ๋อไม่ใช่
อ
เดี๋ยวคราวนี้เราก็บดให้มันละเอียดเลยครับ
อันนี้เตรียมแครกเกอร์เสร็จแล้วเหรอคะ
นี่ก็ละเอียดแล้ว เสร็จแล้วครับนี่เราก็จะบดให้มันละเอียดแบบนี้เลยเดี๋ยวคราวนี้เราจะเริ่ม ใส่แครกเกอร์แล้วก็ผสมกับเนยครับเพื่อให้เนยเนี่ยเป็นตัว ประสาน ให้แครกเกอร์มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เกาะกันครีมชีสเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดแบ่งเป็น2ส่วนครับ ส่วนหนึ่งเราจะทำเป็นครีมชีสสีขาวอีกส่วนหนึ่งเราจะไปผสมกับ blueberry ให้มันเป็นสีม่วง แล้วก็บี้แล้วก็เริ่มผสมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันครับ
ก็คือใส่ให้มันเซ็ตตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใส่เหมือนเป็นตัวเชื่อมไม่ให้มันแตกตัวครับให้มันเกาะกันก็เราจะบี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าแบบเราจะรู้สึกว่า มันจะเริ่มเกาะตัวกันได้แหละแล้วก็พวกเศษชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันเริ่มเล็กลง แล้วเดี๋ยวเราเริ่มเซตตัวของpiecheeseเลยครับ นี่แล้วเราก็ใส่ครีมชีสลงไปแล้วก็ทาให้มันเต็ม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มเอาใส่ตู้เย็นนะครับให้มันเซ็ตตัวก่อนก็วางไปเลย นี่ก็ใช้เวลารอไปเลยครับประมาณ15 นาทีก็เซ็ตตัวแล้วครับ
A few moments later.
นี่คือที่เราเซตไว้เมื่อกี้ เอาพิมพ์ออกแล้วอยู่ตัวแล้ว แล้วเราก็มี วิปครีมครับที่เราเตรียมไว้นิดนึงเพิ่มความอ้วนนิดนึง นอกจากหมูกรอบแล้วก็มีอันนี้อีกอันหนึ่ง
ว่าเป็นรูปอะไรคะรูปหัวใจหรือเปล่า
อยากให้วาดเป็นรูปอะไรดีครับ
รูปหัวใจค่ะได้ไหม
วาดได้ครับแต่ว่าวาดในอนาคตได้ไหมครับ
อ๋อ อนาคตคือ10 9 8 7 6
นี่ผมจะลองแต่งจานแบบ ที่คิดไว้เมื่อกี้เลย ตัว แผ่นทองมาช่วย เสริมความหรูหรา เสร็จแล้วครับอันนี้เป็นพายชีส blueberry ของผม
น่าทานมากเลยค่ะ
โอ้ยน่าทานมากเลย
นี่ครับ
น่าทานมากเลยค่ะ chef น่าทานมากเลยค่
น่าทานมากเลยค่ะ
หมายถึงว่าอันนี้เหรอครับ
ะ
อันนี้
อันนี้
เฮ้ย อันนี้
มันต้องกินอาหารก่อนสิเรามากินอาหารนะ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็น เมนูที่ผมใช้ทั้ง blueberry แล้วก็ส้มกระป๋องที่มันรู้สึกว่าไม่น่าจะมาทานทั้งของคาวและของหวานเนี่ยไอตัว blueberry เนี่ยไม่น่าแปลกใจครับที่มันจะเป็นของหวานได้ที่น่าแปลกใจก็คือตัวน้ำเขาเนี่ยน้อยกว่าเนื้อผมใช้ตัวเนื้อซะส่วนใหญ่สังเกตว่าครีมที่ผมบดลงไปเนี่ยมีเศษของเนื้อ blueberry เนี่ยเต็มหมดเลยส่วนตัวเนื้อส้มเองที่เราสงสัยตั้งแต่แรกว่าทำอาหารได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองมาชิมกันว่ารสชาติจะออกเป็นยังไงครับ
อืม
ซอสข้นมาก
คือไม่คิดว่า ส้มอะจะเอามาทำแบบเป็นแบบน้ำซอสแบบเนี้ย
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมก็ ลองสูตรมาแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะทานด้วยกันได้เพราะมันมีทั้งความหวานและความเปรี้ยวซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถแทนกับน้ำจิ้มซี food ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปต้องใช้กระเทียมพริกมะนาวอะไรครับ
อร่อยมากเลยค่ะเข้ากันเฉยเลยอะเนาะ
อืม
นี่ครับอันนี้ก็เป็นเมนูของหวานนะครับ
ว้าว
พายชีส blueberry
น่าทานมาก เดี๋ยวจะชิมแล้วนะคะ
ชิมเลยครับ
อืม
อืม
อร่อยมาก ชิมเชฟได้ไหม
อ่า
อ่า
<laughs>
อย่าเล่นกับไฟนะจ๊ะ
อ
เอือ
มชอบเลยค่ะเป็นน้ำมันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะไม่รู้ว่าเชฟทำเก่งหรือของเขาดีนะเนี่ย
ครับเป็นไงบ้างครับอาหารที่ผมทำวันนี้
อร่อยมาก
อ๋ออันถึงอาหาร
ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องเล่นจนจบเลยวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการครับเดี๋ยวลองมาตัดสินกันว่าวันนี้ใครที่จะแอลผมแล้วก็ถูกใจผมที่สุดนะครับเชิญมายืนตรงนี้เลยครับยืนคู่ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะยืนแอบอยู่ข้างหลัง ถ้าแอบดูนะครับ
ต้องปิดตาไหมคะ
ปิดตาได้แต่อย่าปิดใจนะครับ
โอ้ย
แล้วคนที่ผมจะเลือกนะครับก็คือ
แล้วรอให้เชฟมีใจนี่นานไหมคะ
ไม่น่านานครับน่าจะผ่านวันนี้ไปก็น่าจะเริ่มมีแล้วครับ
chef ขยับซ้ายนิดนึงได้ไหมคะ
ทำไมครับ
ให้ใจมันตรงกันหน่อย
นี่เลยครับ นี่เลยครับ
วาย
เสียใจอ่ะ
วาย อุ๊ย
ที่เลือกเพราะว่าเราไปแกล้งเพื่อนนะเราไปให้เพื่อนกินเยอะ
อ๋อ
ใช่เชฟเห็นใช่ไหมจังหวะนั้นน่ะ
คะแนนความสงสารเหรอ
ได้เพราะว่าความน่าสงสารนางเอกไงนางเอกเออ
ใช่เขายังเคลียร์ไม่หมดปากยัดอีกแล้ว
ใช่ไหมจังหวะนั้นเชฟก็เห็น
แสดง
ผมก็
ใช่ไหม
ว่าเขาชอบนางเอกอยากปกป้อง
ใช่เลือก
เอ้ยปาละเป็นตัวเล็กตัวน้อย
ครับวันนี้ก็สนุกกันไหมครับวันนี้
สนุกมาก
สนุกค่ะ
อาหารก็โอเคนะครับทาน
เลยค่ะ
อร่อย
ได้นะครับ
อาหารอร่อยค่ะ
มาก
ครับก็ขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการของเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอให้ติดตามรายการของเราครับ แอ๊วเชฟ กินไปแอ๊วไปครับแล้วก็ติดตาม Subscribe ช่อง PIRIYAPUL นะครับแล้วก็ EP หน้านะครับมาดูกันว่ารายการ แอ๊วเชฟ เนี่ยจะเอาสาวเด็ดๆโดนๆที่ไหนมาอีกนะครับฝากติดตาม EP หน้าด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยฉันเป็นนางเอก
เป็นนางร้ายค่ะ ผู้ชายเขาไม่ชอบนางร้ายเหรอคะ
ยัดเยียดเพื่อน ยัดเยียดเพื่อนอ่ะ
เสียใจอะ
ยัดเยียดใช่ไหมจังหวะนั้นเชฟก็
แค่คำเดียวเองเห
ใช่
เห็น
รอแค่คำเดียวเปลี่ยนใจเลยเหรอ
ไม่แล้วพอเพื่อนออกไม่กินเผ็ดก็ควักพริกอีกรอบนึง
จริงเห็นไหมน่าสงสารเธอมัน
เธอพูดสิว่าฉันเอามาตัดพริกทิ้งให้อะ
ไม่ค่ะฉันเห็นเธอเอาพริกมาตีของฉันเลยค่ะ